ขอกล้องนี้นะคะ ระหว่างรอกล้องนี้นะคะ1 2 3ค่ะ1 2 3
กล้องนี้ด้วยนะครับกล้องนี้ด้วยนะกล้องนี้นะ
อ่ะเป็นยังไงบ้างทั้งสี่คน วันนี้เป็น Final EP แล้วมันมีความตื่นเต้นยังไงบ้างแต่ละคน
สำหรับมี่นะคะก็ทั้งตื่นเต้นค่ะแล้วก็ใจหายที่รู้สึกว่าตัวละครที่เราอยู่กับเขามาประมาณครึ่งปีเต็มๆเนี่ยกำลังจะต้องถูกส่งคืนให้ไปอยู่ในนิยายแล้วค่ะแต่ว่ายังไงก็ตามนะคะสามารถดูย้อนหลังได้ค่ะ
<laughs> แวะขายของก่อน
<laughs> แวะขายของนิดนึง
แวะขายของแวะขายของก็รู้สึกดีใจค่ะที่เรื่องราวทั้งหมดดำเนินมาจนถึงตอนจบแล้วแต่ก็รู้สึกใจหายด้วยเพราะว่าเราเองก็รักตัวละครของเราแล้วเราก็ยังไม่ได้อยากให้จบแต่ว่ามันก็ต้องถึงตอนจบแล้วอะไรเงี้ยแล้ว
เลย
อืม
ก็วันนี้ก็ดีใจมากที่เห็นโปรเจกต์ของแฟนๆหลายๆคนรู้สึกดีใจแล้วก็ รู้สึกประทับใจมากๆแล้วก็รู้สึกขอบคุณมากๆค่ะ
ค่ะก็เหมือนกันค่ะรู้สึกทั้งดีใจแล้วก็ใจหายเพราะว่าเราก็อยู่กับโปรเจกต์นี้มาหลายเดือนมากแบบ เราก็ตั้งใจทำทุกอย่างอย่างดีที่สุดพอมาถึงวันสุดท้ายแล้วเราก็มันก็ดีใจที่ผลงานเราแบบประสบความสำเร็จแต่ว่า มันก็ไม่อยากให้จบ <laughs> ทุกวันศุกร์ 2 ทุ่มจะไม่มี Player แล้ว อย่างงี้
เหมือนกันค่ะ คือไม่ใช่แค่แฟนๆที่รอวันศุกร์2 ทุ่มตัวนักแสดงเอง พวกเราทุกคนก็รอวันศุกร์2 ทุ่มเพราะว่าเราอ่านคอมเมนต์จากทุกคน แล้วแบบว่า วันศุกร์2 ทุ่มเราจะไม่ได้เทรนด์กันแล้วเหรอเนี่ยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ
ก็รู้สึกใจหายค่ะ
ใจหาย
อยากให้แต่ละคน recap ตัวเอง 11 EP ที่ผ่านมาเป็นยังไงบ้างกับ ตัว character ที่เราเล่นว่ามันเป็นยังไงบ้างแล้วพอมันผ่านมา 11 EP แล้วมัน เอาใครก่อน
พี่ไอซ์ก่อนเลยค่ะ
อ่ะ
ก็รู้สึกว่าเป็นตัวละครที่ ค่อนข้าง complex ซับซ้อนมากๆ ตอนที่เราอ่านบทหรือตอนที่เราแสดงหรือแม้กระทั่งตอนที่เราเป็นผู้ชมที่ดูเรารู้สึกว่าตัวละครเรามีการพัฒนาเป็นมนุษย์คนหนึ่งที่มีความรู้สึกนึกคิด รู้สึกรักก็รักรู้สึกเจ็บก็เจ็บรู้สึกเสียใจก็เสียใจสุดๆ เราว่ามันเป็น dynamic ของมนุษย์คนหนึ่งที่มีความขึ้นความลงมี trauma ในใจมีปมบางอย่างที่ทำให้ไปๆมาๆไปๆมาๆเรารู้สึกรักแล้วก็ขอบคุณตัวละครตัวนี้มากมันทำให้เราเห็นมุมมองของ
อืม
คนในอีกแบบหนึ่งเนี่ยค่ะ
อืมไอ้โล่งใจไหมว่าเราในการตัดสินใจครั้งนี้ของเรามาเล่นแล้วมันประสบความสำเร็จ
โล่งใจค่ะเพราะว่าจริงๆอยากจะบอกว่าเป็นตัวละครที่เรารับซีรีส์เรื่องนี้อย่างที่เคยบอกว่าเรารับจากตัวละครเราอ่านตัวละครของพลอยพิชาแล้วเรารู้สึกว่าเราอยากจะถ่ายทอดเขาในเวอร์ชันของ IceAmena เรารู้สึกว่าเราอยากที่จะรู้จักคนคนนี้มากกว่าการที่เราได้อ่านแค่ในตัวหนังสืออะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็รู้สึกดีใจค่ะที่มาถึงตอนสุดท้ายแล้วแต่ก็ใจหายเหมือนกันค่ะ
อืม อืม
อืม
อ่ะ นี่
ค่ะก็สำหรับปันเนาะในสายตามี่ก็เรารู้สึกว่าดีใจที่ 11 EP ที่ผ่านมาแล้วก็เห็นเขาเนี่ยเติบโตขึ้นเรื่อยๆคือปันเนี่ยอาจจะดูเป็นคนขี้เล่นหรือว่าตัดสินใจเร็วคิดน้อยทำเร็วก็จริงนะคะแต่ว่าเราก็เห็นพัฒนาการและความเติบโตของเขาที่เขาเนี่ยต้องใช้ความกล้าหาญในการก้าวข้ามแบบ background หรือ trauma ของตัวเองโดยเฉพาะเรื่องความรักแล้วก็เรื่องครอบครัวซึ่งเรารู้สึกว่ามันเป็นพื้นฐานของมนุษย์หลายๆคนที่เราจะต้องผ่านความเหมือนกับความยากลำบากในเรื่องของความสัมพันธ์ซึ่งเราก็ดีใจแทนปันที่รับมือได้อย่างเข้มแข็งค่ะอาจจะถูกใจบางคนบ้างไม่ถูกใจบางคนบ้างแต่นั่นคือสิ่งสำคัญของการเป็นมนุษย์ค่ะก็คือเรียนรู้ไปเรื่อยๆก็
แสดงว่าระหว่างทางก็มีคน เน้นว่าทำไมไม่เลือกสักทีไม่นั่นตัดสินใจสักทีตลอด
อ่ามันก็เป็นอรรถรส
อ๋อถ้า เม้นทางนั้นส่วนใหญ่จะมาทางนี้ค่ะ
EP ไหน
อ่ะ
EP ไหน
โอ
พี่พลอยก็
ที่มันเด่นที่รู้สึก
้
โดน
แบบว่า
โดนเยอะมากเลยค่ะโดน
พี่พลอยโดน EP 9
EP 9โดนเยอะมากก็เลย
ใช่
มันเพราะอะไร
บอกว่า คือเขารู้สึกว่าใจร้ายเกินไปแล้วเขารู้สึกว่าหมายถึงคนดูบางคนก็จะรู้สึกว่าเออไม่มีเหตุผล แต่เรามองว่าเออถ้าเป็นคนคนหนึ่งที่เพราะแต่ว่าหนูคิดว่าพอเขาได้ดู EP 10แล้วเขาเข้าใจมากขึ้นคือตัวละครพี่พลอยในซีรีส์ Player อะอธิบายช้าค่ะ
อืม
เลยทำให้พลอยโดนด่าเยอะ
ก้าวย่างเหรอ
<laughs>
อธิบายช้าคือหมายความว่าเก็บพวก detail ต่างๆไว้อธิบายตอน10ตอนเดียวเลยค่ะ
ใช่ค่ะ
เลยเป็น EP โปรดด้วยเพราะว่าเฉลยตัวเอง
อ๋อ
ใช่ มันเป็น sequence ของการเล่าเรื่องค่ะ
ใช่
จะเล่ามุมปัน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 แล้วก็มาเฉลยว่า EP 10ก็คือพี่พลอยรู้อะไรบ้างและต้นเหตุของการตัดสินใจในการทำสิ่งต่างๆของพี่พลอยก็เลยเหมือนโดนอัดไว้ก่อนเนาะ
ใช่แล้วก็เลยมาเฉลยทีเดียวก็เลย่
ใช
โดนด่ามาเรื่อยๆค่ะ
รับมือยังไงบ้างทัวร์ลงแบบว่าคนก็ยังรอยตั้งอาทิตย์หนึ่งกว่าถึง10
What
ก็
<laughs>
ก็บอกว่าให้ใจดีกับพลอยนิดนึงนะคะ <laughs> ไม่ได้ทำอะไรค่ะก็คิดว่าเขาอินก็รู้สึกดีใจค่ะที่เขาอินเพราะว่าเขา
เออเออ
ใช่
อินมากๆมีทั้ง direct message มีทั้ง ผ่าน Twitter มีทั้งหลายๆแอปที่แบบพูดถึงเรื่องพลอยในมุมที่แบบเรารู้สึกว่า
เขาอินถึงขั้นไหนหมายถึง
เขาอิน คือมันก็จะมีบางคอมเมนต์ที่แบบว่าแบบทำไมใจร้ายจังแบบจริงๆความรักมันไม่ใช่แบบนี้นะทำไมยูถึงได้นู่นนี่คือยาวค่ะพี่ยาว
เออเออ
ยาวแต่ว่าเราก็รู้สึกดีใจนะที่เขาอินกับเราอะไรอย่างเงี้ย
ใช
แสดงว่าเขาติดตามทุก
่
เขาติดตามเขาคอมเมนต์ถูกต้องแสดงว่าเขาติดตาม
เขา ใส่ ใจดีอะหนูชอบแล้วก็เหมือนกับ
เออเออเออ
เป็นอรรถรสแล้วก็มีความคิดเห็นเรารู้สึกขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ที่ได้อ่านเลยค่ะเพิ่มความสนุกแล้วก็เพิ่มความเข้มข้นของความเข้าใจตัวละครให้เราด้วยในบางมุม
ถัดมาที่ของ
ค่ะสำหรับตัวหนิงเนี่ยหนิงว่าตัวละครปรางเป็นตัวละครที่อาจจะไม่ได้แบบ ขึ้นสุดลงสุดขนาดนั้นเขา
ไม่ได้ dark มาก
ใช่ไม่ได้ dark คือเขาเป็นคนแบบ เหมือนมั่นคงมาตั้งแต่ต้นแหละก็เป็นเหมือนพี่สาวที่คอยเป็นห่วงน้องอะไรเงี้ยคนก็จะให้กำลังใจ
อืม
ให้กำลังใจมากกว่าไม่ได้แบบว่ารู้สึกเอ้ย มัน ขึ้นลงอะไรขนาดนั้นใช่
เออ ไม่ได้สวิง
ใช่ค่ะไม่ได้สวิง
เป็นเสาหลักให้ทุกคน
เป็นเสาหลักเป็นเหมือนสติของทุกคน
อื
<laughs> แบบว่าคอยเตือนคอยดูอะไรอย่างเงี้ยค่ะคนก็จะคอยแบบให้เชื่อฟังพี่บ้างอยากมีพี่สาวแบบนี้บ้างอะไรเงี้ยหนูก็รู้สึกดีใจนะอะไร
เออ ซึ่งจริงเราเป็นคนอย่างนั้นไหม
หนูว่าก็เหมือนอยู่แต่ก็อาจจะไม่ได้สุดขนาดนั้นเหมือนกันอย่างพี่ปรางก็จะมีมุมที่เวลาเขาเป็นห่วงเนี่ยเขาเป็นห่วงโดยที่
เออ
สุดตัวเลยอะเขาทุ่มสุดตัวเขาแบบอยากรู้ให้ได้ต้องพูดออกมาเดี๋ยวนี้แต่ว่าอย่างตัวหนิงเองเนี่ยจะเป็นคนที่เป็นห่วงนะแต่ถ้าเกิดว่าเขาไม่พร้อมจะพูดเราก็จะไม่ตื้อ เราจะเป็นคนอย่างนั้นอะไรเงี้ยก็จะเหมือนบ้างแต่ก็ไม่ได้เหมือนขนาดนั้น
อืม
ค่ะ
อย่างเกสเป็นไงตัวละครของเรา
ก็ในที่สุดพี่เจก็ได้แต่งงานแล้วค่ะ
เออ
หลังจากที่พยายามมาตั้งแต่
<laughs>
EP แรก จน EP 11 ก็ได้เห็นแล้วว่าอ่ะเขาบรรลุเป้าหมายแล้ว ก็จะได้เห็นคอมเมนต์เยอะมากๆจากแฟนๆว่าเขาลุ้นมากว่าเมื่อไหร่พี่เจจะ ประสบความสำเร็จในการขอสักที แบบของ่ายๆก็ได้ ไม่จำเป็นต้องอลังการมากแต่ขอให้สำเร็จ แต่ในที่สุดเขาขอครั้งเดียวก็คือ
Say yes เลย
เขาเรียกอะไรประสบความสำเร็จเลยค่ะเราขอมา3ครั้งล่มทุกครั้ง
อ่า อ่าเออ
ใช
ใช่ค่ะ บางทีเราอาจจะต้องอยู่เฉยๆ
่
แล้วก็รอให้เขามาขออาจจะง่ายกว่าใช่
ถือตัวเหรอ ลองถือตัวบ้าง
อาจจะต้องถือตัวบ้างบางทีเราจะต้องอยู่เฉย
แต่อย่างคู่เราตั้งแต่แรกจะบอกว่าเป็นคู่ที่สดใสเหมือนความรักก็สดใสแต่ EP แรกเลย
ๆใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ คือเราเป็นคู่ที่เหมือนเป็นแฟนกันมานานแล้วใช่เราเลยไม่ได้แบบว่าดราม่าแบบเพิ่งจีบกันใหม่ๆขนาดนั้นแต่มันก็จะมีปมของปัญหาที่เราเป็นแฟนกันมานานมันก็จะมีเรื่องของคนที่เป็นแฟนกันอย่างเงี้ยมันก็จะมีเรื่องอะไรพวกนี้
อ่าอ่าอ่า อืมอย่างนั้นวันนี้คือสนิทกันมากแค่ไหนเพราะว่าร่วมงานกันมาเกือบปี
ก็สนิทกันขึ้นเยอะเลยค่ะตั้งแต่วันแรก
สนิทกันขึ้นเยอะ
อ่ะสนิทยังไงบ้างอะเล่าให้พี่ฟังดิอันไหนลองคู่เรา recap คู่เขาดิว่าเขาเป็นยังไง
ก็ คือเขาก็เป็นผู้ที่แบบชอบแกล้งกัน หนูว่านะเป็น feel แบบว่าเวลาอยู่แกล้งแบบน่ารักน่ารักนะคะ
อ๋อไม่ใช่แบบว่านึกถึงตัวเหรอ
<laughs> ไม่ได้แบบ <laughs> อย่างเงี้ยไม่ใช่คือ
แกงจริงจังเหรอ
แกล้งจริงจัง
เป็นแกล้ง feel แบบน่ารักน่ารักแล้วก็หวานนะ
หวานยังไง
หวานหวาน
ยังไง
หวานยังไง
คือด้วยทั้งคู่เขาจะเป็นคนแบบว่า soft ๆใช่ไหมคะแบบว่าเวลาเขา interact กันก็จะค่อนข้าง soft
เออ
พอภาพ
อืม
ที่ออกไปมันก็จะเลยดู แบบ
ลาเวนเดอร์เหรอ
นุ่มนวลใช่จะดูแบบลาเวนเดอร์จะดูแบบ
เออ
ใช่
เออ
ดูมีความมืออย่างนี้กัน
ใช่ใช่
อ๋อ
เวลาคุยกัน
ค่ะแบบว่า
อ๋ออ๋อเหรอ
ใช
อ่า
เป็นอย่างนั้นไหม
่
ใช่
มี่
ก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน
เออเอาเป็นไงบ้างมีข้อโต้แย้งไหม ที่เขาพูดมาว่า
ไม่
ไม่มีค่ะ
ยอมค่ะ
ยอมค่ะยอม
แสดงว่าหลักฐานไม่มีอยู่
ยอมรับทุกอย่าง
มีอยู่ค่ะเราอาจจะ
อ่ะ
คู่ฝั่งนี้เรารู้สึกว่าจะเป็นฝั่งสนุกสนาน
อืม
เออ
จะเป็นแบบฝั่ง entertain ฝั่งที่เต้นด้วยได้หัวเราะด้วยได้ตลอดเวลาไม่ค่อยเครียด
อืมอะไรอย่างคู่เขาเป็นยังไง
น่ารักคุยได้แล้วสนุกenergy ดี
เออแล้วเป็นไงวันนี้ final EP สุดท้ายแล้วเรายังมีอะไรอยาก spoil ไหมว่ามันจะเป็นไง เราสมหวังไปแล้วนี่
ว้า ย
คู่เรา
สมหวัง
ใช่
อ๋อ
แล้วค่ะ
สมองแล้วค่ะ
ต้อง spoil ว่าพี่พลอยจะตายไหม
อ๋อใช่และอีกหนึ่งปมสุดท้าย
ทำไมอ่ะ
ใช่เพราะคนยังสงสัยอยู่ว่าจะจบแบบไหนอย่างเงี้ยค่ะ
อ่าอ่าอ่า
happy หรือว่าไม่ค่อย happy
แล้วถ้ามันตายขึ้นมาทำไงล่ะถ้ามันหักมุมเหรอ
เอ้า
ก็ไม่
จบเลยนะ
ก็ไปเจอกันเรื่องหน้าแล้วกันนะคะ
ก็คือจะไม่ออกมาตรงนี้แล้วคือขึ้นรถกลับเลย
คือเดี๋ยวหนูกลับเลย
ดู
เออเออ
เดี๋ยวออกหลังเวทีแล้วกลับเลย
รอดูซีซั่นสอง
เออเออ
อืม
อืม
เราดีใจไหมว่าแฟนอินเตอร์เราค่อนข้างเยอะแล้วเขาติดตามกันแบบ
โอ้ยดีใจมากค่ะ
ดีใจมากแล้วเรา
หนาแน่นมากเป็นยังไงบ้าง feedback แฟนอินเตอร์
เซอร์ไพรส์มาก
รู้สึก appreciate มากด้วยความที่เราอยู่ในวงการมานานใช่ไหมคะแล้วเรารู้สึกว่าปกติเราจะมีแฟนไทยเยอะแต่พอเราเล่นเรื่องเนี้ยเรารู้สึกว่าบางคนที่เขาบินมาจากหลายๆประเทศเนาะ
อืม
เรารู้สึกซาบซึ้งแล้วก็ขอบคุณที่เขาแบบบินมาแล้วเขาก็แบบในทวิตเขาก็จะส่งมาว่าเออเขาแบบ
ตั้งใจ
on the way นู่นนี่นั่นเรารู้สึกว่าเออการเดินทางแบบนั้นน่ะมันไม่ได้ง่ายเหมือนเราแค่นั่งรถมาจากบ้าน มันหลายสิ่งมากๆแล้วเรารู้สึกขอบคุณมากๆอะไรอย่างเงี้ยรวมถึงแฟนไทยที่แบบตั้งใจตื่นมาตั้งแต่เช้ามาเป่าลูกโป่งอะไรอย่างเงี้ย
เออ
มาจัดซุ้มเรารู้สึกว่าเออเราโชคดีจังเลยที่เรามีทุกคนคอย support
อืม
ใช่ค่ะ จริงๆเราก็ดีใจกับทุกๆการมีอยู่ของแฟนคลับในทุกๆคนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นไทยหรือว่า Inter Fans นะคะ แล้วก็ Hello Inter Fans thank you for all your support ค่ะ แล้วก็โดยเฉพาะ แฟนไทยนะคะที่ตามเรามาก็หลายอีเวนต์ค่ะ บางคนก็แบบตามมาตั้งแต่หนูเนี่ยเป็นนักแสดงใหม่ไม่มีผลงาน แต่ว่าหนูก็รู้สึกได้ถึงกำลังใจแล้วก็ความเชื่อมั่นในตัวหนูค่ะ ก็รู้สึกเป็นแรงในการทำงานทุกๆวันค่ะ
หนูก็รู้สึกดีใจค่ะรู้สึกรับรู้ได้ถึงความเอ็นดูของพี่ๆแฟนคลับทุกคนทั้งคนแบบพี่ๆแฟนคลับไทยแล้วก็ inter fan ด้วยเหมือนเขาคอยเป็นกำลังใจให้เราในทุกๆ EP คอยมาช่วยเทรนคอยแบบ เหมือนทีมหน้าจอทีมมาตามงานหรืออะไรเงี้ยคือหนูรู้สึกดีใจทุกครั้งที่ได้เห็นแฟนคลับแล้วก็ได้เจอกันได้พูดคุยกันก็อยากให้ทุกคนคอยสนับสนุนพวกเราแบบนี้ต่อไปนะคะ
คือแฟนๆ บางคนตาม support พวกเรามาตั้งแต่แบบว่า ยังไม่เริ่มเขาเรียกถ่ายทำเลยใช่ไหมคะ ตอนแรกก็แอบ
ตั้งแต่วางตัว
กังวลนิดนึงว่าจะมีคนชอบเราไหมหรือว่าเราจะถูกใจใครไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าพอเราได้เข้ามาอยู่ตรงนี้ได้ถ่ายทำได้ซีรีส์ on air แล้วเราเห็น feedback ว่าเฮ้ยมีคน appreciate เรามีคน support ในสิ่งที่เราทำมีคนแบบตามใจเราแบบลูกฉันเป็นคนดีเนอะอ๋อโอเคหนู
ตาม
ซึ่งปกติคือ
<laughs> หนูปลอดภัยละ
ที่บ้านเราไม่ได้พูดอย่างนี้ว่าลูกฉันว่าฉันไม่ใช่คนดี
spoil
โดน spoil ค่ะ
ปกติที่บ้านไม่ได้ spoil ขนาดนั้นแต่พอมาอยู่ในที่สาธารณะแล้วแบบลูกฉันเป็นคนดีก็โอเคค่ะหนูเป็นคนดี
เออเออ เออเออ
ใช่แม่แม่
ใช่
spoil มากคือ
แฟนคลับ spoil
ทุกวันนี้แค่หนูแบบเดินแม่ก็ชมเก่ง
เก่ง
ไม่ใช่
ลูก
หรือเพิ่งเกิดเหรอ
เดินวันนี้เดินสวยมากอะไรอย่างเงี้ย
เกิดมันก็
เออ
ชมทุกอย่าง
ใช่
เออ
แบบว่าแค่เขาเรียกอะไรถ่ายรูปลงก็อุ้ยลูก
สวยมาก
ลงโซเชียลลูกเก่งจัง
สวยมาก
<laughs> ใช่เรายิ่งแบบแฟนๆคอยแบบชื่นชมผลงานของเราด้วยนี่เป็นอะไรที่รู้สึกดีใจมากๆเพราะว่าเราก็ตั้งใจ
เออ
มากๆในทุกๆซีนที่เราได้ทำการแสดงออกไปแล้วทุกคนแบบ เหมือนเขาดูรายละเอียดที่เราแบบใส่ลงไปแบบตั้งใจแบบซีนนี้ซีนนี้เราลง detail แล้วเขามองเห็นอย่างเงี้ยหนูรู้สึกแบบดีใจมากที่เขาตั้งใจดู
ใช่เพราะว่าพวกเราก็ตั้งใจถ่ายอยากให้เขาดูเห่มือนกันแล้วก็
ใช
เสียงตอบรับจากแฟนๆก็คือเป็นกำลังใจของพวกเราในทุกๆคอมเมนต์นะคะขอบคุณมากๆค่ะ
อืมหลังจากนี้จะมี fan meet อีกใช่ไหมต่างประเทศ
รอรุ้นค่ะ
เออ
มีค่ะเอ้ย spoil อีกแล้ว
แต่ไว้รอประกาศนะคะ
อ่า สุดท้ายแล้วถ้าอนาคตได้ร่วมงานกันอีกเราคิดว่าคู่เราอยากเล่นบทอะไร อยากรู้สึกว่า
เราคิดไว้หลายอย่างมาก
เออรู้สึกว่าไงอยาก
ตอบไม่เหมือนกันเลย
อ่ะไม่เหมือนกันก็ได้ฉีกๆถ้าเป็นต้องเล่นด้วยกันน่ะ
ไม่อยากเล่นอะไรที่ ต้องทะเลาะกันเยอะเพราะว่าเรื่องนี้ทะเลาะกันเยอะแล้วอยากเล่นเบาๆสมอง
ดราม่าอย่างนี้เหรอ เป็นอะไร comedy เหรอไอ้
ไม่เอา comedy ค่ะ comedy เรื่องนี้ comedy แล้วไง
โรแมนติกเหรอ
อ่ะเอาแบบไหนแบบ
เราก็จะเอาแบบว่าโรแมนติก
อ๋อ
ชอบโรแมนติกดราม่า
อืมแล้วเราจะรับอันไหนรับโรแมนติกหรือรับดราม่า
เอาทั้งสองค่ะโรแมนติก 80% ดราม่า 20% ค่ะ
อ่า
เออซึ่งจริงๆแล้วก็คือดราม่า80โรแมนติกคือ2 EP สุดท้าย
ใช่
เป็นส่วนประกอบซีรีส์ปกติไป
ใช่ใช่ใช่
น่าจะเป็นอย่างนั้นมากกว่า
อ่ะแล้วอย่างเรา
หนูอยากเล่นสืบสวนสอบสวน
ดูหน้าเพื่อนด้วยดูหน้าเพื่อนร่วมวง
สืบสวนสอบสวน
ไม่มีใครเล่นกับหนูเหรอ
เออ
แต่เรื่องนี้ปันก็สืบสวนสอบสวนนะมี
เออ
เรื่องนี้สืบสวนไปแล้ว
เชอร์ล็อกปันนะ
ขอจริงจังนิดหนึ่งไม่ได้โผล่มาแบบ
อ๋อ อ๋ออยากใส่เครื่องแบบเหรอ อ๋อทำไมถึงอยากสอบสวนสืบสวนนะ
หนูอยากได้อะไรที่มันเข้มข้นซ่อนเงื่อนแล้วก็รู้สึกแบบมีการพลิกแพลงแบบ <gasps> โอ้อะไรอย่างนี้เวลาดู
เออ เราจะรับบทอะไรเป็นตำรวจหรือว่าเรารับบทเป็นตัวที่แบบว่า
หนูรับบทเป็นโจร <laughs> ลาเล่นค่ะหนูก็
ฮะ
เป็นอะไรก็ได้ค่ะหนูชอบการแสดงให้หนูเป็นได้ทุกตัวค่ะ
อ่ะรับบทสืบสวนแล้วถ้าเราต้อง create มันจะประมาณไหน มันจะพล็อตเรื่องอ่ะพล็อตมันจะประมาณไหน
เรื่องเหรอคะให้หนูคิดตรงนี้เลย
ใช่ค่ะเพราะว่าหนูอยากเล่นกับคนอื่นเขาดูตกใจว่า
เพราะเรื่องสืบสวนสอบสวน
คนนั้นเหรอ
เออ
โคนัน
ก็ได้นะ
คนนั้น
เราจะพบรักกันที่ไหนคะ
เราจะ
ไม่รู้
คดีฆาตกรรมหนึ่งเนี่ยเหรอ
คดีฆาตกรรม
ระหว่างที่เกิดเหตุหรือบนสอนอหรือระหว่าง
ไปรถเมล์ค่ะไปรถเมล์
ระหว่าง ระหว่างสืบสวนระหว่างญาติผู้เสียหายกับนักสืบค่ะ
เออ
อ๋อ
เป็น partner กันค่ะ
อ่า
partner in crime จริง
อืม
ซึ่งเราไม่ใช่เป็นผู้เสียหายที่นอนอยู่ไม่ใช่
ๆโอเค
อ๋อไม่ใช่ใช่ไหม
อ๋อเออให้หนูมีบทนิดนึง
อ้าวเหรออ๋อไม่ใช่ผมมาแล้วไปเลยไม่ใช่ เอออ่ะอย่างเรา
เฮ้ย เคยคิดไว้ ที่อยากเล่นคือแบบ comedy แบบ100%
เออ
comedy แบบเบาสมองเวอร์แบบที่ตอนนี้มีเรื่องนี้อยู่ไง
อ๋อแบบปล่อยจอยแบบว่าไม่ต้องอะไรเยอะมากอะนะ
ปล่อยจอยแบบว่า
อ๋อ
improvise ไปเหรอ
ตลกตลก
อิมเอาไว้
เรื่อง
improvise ไปเลยเหรออย่างเงี้ย
<laughs> ไม่แบบว่าอาจจะแบบ comedy ร้อยกับอีกอย่างหนึ่งคือดราม่า
เออ
อยากเล่นดราม่าแบบตัวละครลึกๆมีปมมีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เอออ่ะก็เริ่ม match กับเขาแล้วนี่ดราม่าอันนี้สืบสวนมีปม
อ่า ใช่จะ
อันนี้ถ้าเราฉีกไปก็คือไม่ได้เล่นกับเขาแล้วนะ หรือเราแล้วแต่เออ
หนูคิดว่า หนูว่าหนูกับ
ดู
พี่เหรียญเลยไหม
ดูทำไมไปทิศทางเดียวคนละเรื่องแล้วนะ
หนูว่าหนูกับหนิงมีศักยภาพในการบูแอคชั่น มี
ดูหน้าด้วยดูชุดด้วย
บูเหรอ
หนูเห็นแบบว่าเราสองคนเป็นคู่หู ในเรื่องที่แบบบูคู่กัน แล้วแบบ
อ่าโบ
fall in love
อ๋อ
อ่า
แบบระหว่างที่แบบเขาเรียกอะไรแลกดวลปืนอยู่แล้วก็แบบ
โดนปืนดู
เออ
ว่า fall in love
ดูหน้าหนิงลอยแล้วเนี่ย กำลังคิดอยู่หนิงจะถือปืนยังไงดูหน้าดิ
เฮ้ยเราก็เป็นได้นะ
เออ
ใช่แบบอะไรอย่างเงี้ยแบบว่าสายลับ
เออ อ่ะไปอยู่กับเขาไปอยู่กับมี่
อ่ะเราได้อยู่เรื่อง
อ๋อ
เออ
เดียวกันเนาะ
เราใกล้กันเราใกล้กันเราใกล้
ไปอยู่หน่วยงานเดียวกัน
อ่ะเรื่อง
กันเรา
โอเค
เดียวกันโอเค
ใกล้กัน
ได้
อ่ะสุดท้ายอยากแต่ละคู่ฝากขอบคุณแฟนๆเอาคู่เราก่อน
โอ้โห หนูขอบคุณเป็นร้อยร้อยรอบก็ไม่พอค่ะ เป็นกำลังใจที่ดีของหนูในการทั้งการทำงานแล้วก็การใช้ชีวิตในทุกๆวันนะคะ ก็หวังว่าทุกคนนะคะจะมีความสุขกับผลงานที่พวกเราตั้งใจทำให้ทุกคนนะคะ
ค่ะก็ขอขอบคุณมากนะคะที่ support พวกเราแล้วก็ร่วมเดินทางไปกับพวกเราตั้งแต่ EP แรกจนถึง EP สุดท้ายแล้วก็หวังว่าเราจะได้เจอกันเรื่อยๆในโปรเจกต์ต่อๆไปด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ Thank you Interfans for all your support and 谢谢你的爱ขอบคุณค่ะ
ค่ะก็ขอขอบคุณแฟนๆทุกคนนะคะแล้วก็ขอฝากค่ายของเราไว้ด้วยแล้วกันนะคะ HeartPopStudio ก็หวังว่าปีหน้าเราจะได้เจอกันอีกค่ะ
ขอบคุณขอบคุณแฟนๆแล้วก็พี่ๆสื่อทุกคนนะคะที่ให้การสนับสนุนพวกเราเป็นอย่างดีไม่ว่าจะเขาเรียกอะไรมีอีเวนต์อะไรก็แบบคอยแบบว่าให้ความสำคัญกับพวกเราตลอดขอบคุณมากๆเลยค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณครับอ่ะ insert จ้า
เอา bye bye ไลฟ์หน่อยค่ะ
บ๊ายบาย
ขอบคุณค่ะ